ให้ครูบาอธิบายเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานครับ
โอ้ยจะไปอธิบายอะไรทีเนี้ยจิตเจตสิกรูปนิพพาน เนาะมันไปขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยเราไม่ได้เรียนขนาดนั้นหรอกแต่ว่าถ้าจะฝึกที่จะเข้าสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยนะฝึกในเรื่องราวของอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดพอนะทำยังไงท่านไม่ได้ยึดในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเข้าสู่ความ มรรคผลนิพพานทันทีตอนนี้เลย นะถ้าจะถามอย่างนั้นนะมันจะไปจิตเจตสิกโอ้ยเป็นไปเรียนอภิธรรมมาถามกันแล้วทีเนี้ย เข้าใจไหมล่ะมันไม่ต้องไปยากขนาดนั้นหรอกนะ ถ้าคุณรู้ภัยของความตายเนี่ยซ่อนอยู่กับตัวท่านทุกวินาทีเนี่ยท่านไม่เสียเสียเวลาไปเรียนอภิธรรมหรอก นะถ้าท่านรู้จริงๆว่ามีความตายซ่อนอยู่ทุกวินาทีเนี่ย นะ ท่านจะไม่เอาเวลาทุกวินาทีนี่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่าอื่นหรอกเราจะบอกให้ ถ้าท่านเข้าใจในความตายว่ามันซ่อนอยู่กับพวกเราทุกวินาทีเนี่ย ฉันใดก็ฉันนั้นท่านจะมาฝึกในเรื่องราวของการที่จะเข้าสู่การไม่ได้เกิดดีกว่า นะ ไม่ได้ยาก เอาง่ายๆเลยนะ ในสภาวะนิพพานไม่มีขันธ์ห้าในนิพพานทำได้ไหมล่ะ ทำยังไงท่านจะไปยึดในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั่นแหละคือสภาวะนิพพานที่ท่านต้องการ นะ ถ้าว่ามันยากถัดลงมาอีกก็ได้ทำยังไงไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้สักแต่ว่ารู้ตัวเนี้ย ทำยังไงมันจะไม่ยึดในสี่ขันธ์เนี่ย ผู้เจ้าบอกว่านี่คือผืนนานี่คือเมล็ดพืชนี่คือภพนี่คือที่ตั้งของวิญญาณไอ้ตัวรู้ตัวนี้เข้ามายึด ในรูปในความสุขความทุกข์ความเฉยอดีตความคิดนี่คือที่ตั้งของวิญญาณเรียกว่าภพ เพลินไปเรียกว่าชาติได้เกิดได้แก่อยู่ล่ำไปถ้าไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยหลงเข้ามายึดในสี่ขันธ์เนี่ย แต่วันใดถ้าไอ้ตัวรู้ตัวนี้ไม่ยึดในสี่ขันธ์นี่แล้วก็ไม่มีที่ตั้งของวิญญาณภพก็ไม่มีชาติก็ไม่มีการเกิดต่อไปก็ไม่มีสำหรับท่านเข้าสู่ความเป็นอรหันต์ได้เฉพาะตัวท่านเลย ง่ายที่สุดไม่ต้องไปเรียนให้มันปวดสมองขนาดนั้น นะถ้าอยากปฏิบัติเข้าสู่มรรคผลนิพพานจริงๆถ้าอยากปฏิบัติเข้าสู่การไม่ได้เกิดจริงๆนะเราจะบอกให้ไม่จำเป็น ศึกษาธรรมะ ศึกษาเพื่ออะไร ถามตัวพวกท่านดีๆไปศึกษาธรรมะเพื่ออะไรเพื่อเอามาประดับสมองเพื่อไปเถียงคนหรือยังไง นะไปศึกษาธรรมะเพื่อมาปฏิบัติตนเองเพื่อจะเข้าสู่การไม่ได้เกิดไม่ใช่หรือ หรือไปศึกษาธรรมะเพื่อจะเอาความรู้เหล่านั้นให้มาเต็มสมองแล้วไปถามคนอื่นคนไม่รู้ก็คิดว่าตนเองเก่ง นะ มันยังโง่เต็มทีเหรอเราว่า เราจะบอกให้ อย่าให้ธรรมะเป็นพิษ ไปกัดหัวตนเอง พระพุทธเจ้ายังตรัสไว้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการศึกษาธรรมะในแต่ละวันท่านอย่าศึกษาธรรมะเกินวันละหนึ่งชั่วโมง ไม่ฉะนั้นธรรมะที่ท่านศึกษาจะเป็นอสรพิษกลับมาตัวท่านกัดตัวท่านเองท่านจงเอาเวลาที่เหลือเข้าป่าฝึกฝนเรื่องสมถะวิปัสสนาเถิด มันเป็นอสรพิษได้ ถ้าศึกษาธรรมะและเจตนาผิดเนี่ย นะ มันเป็นอสรพิษที่น่ากลัวเหมือนกัน มันก็จะแบกแต่ความรู้เหล่านี้ ว่าตนเองเก่งเป็นอัตตา แล้วจะไปไล่ถามคนนั้นคนนี้โชว์เหนือ เข้าใจไหม โชว์เหนือเขาเรียกว่าโชว์เหนือ เออ ว่าตนเองเนี่ย เป็นผู้มีธรรม ที่ไหนได้เป็นผู้จำธรรมะได้เยอะเฉยๆจำชื่อธรรมะได้เยอะ นะ พวกนี้ต้องมาถูกทดสอบ นะ ทดสอบเลยเนาะ พวกนี้ต้องทดสอบจะได้เข้าใจเนาะประมาณนี้เนาะ